สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเปิดคลิปอยู่ที่ป่าบักแข้งเลยเนาะจ้า มีทุกคนถามสาวโบว่าอันบักแข้งสาวโบหลายปานใดเดี๋ยวนี้พะนะ ก่อนนี้พาไปเบิ่งบักแข้งสาวโบ พามาเบิ่งผักขาก่อนจ้า เดี๋ยวนี้กำลังออกยอดจ้า เห็นพี่น้องเห็นกันบ่ นี่จ้า กำลังแบบแตกยอดออกแบบ นี่จ้า ออกบักหลายเลยจ้า นี่จ้า อันนี้คือผักขานะจ้ะ นี่จ้ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าชะอมเนาะ นี่ อันนี้คือกำลังออกยอด ออกดีบักคักจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็คือพ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดโน้มลงมาจังซี่จ้ะ เพื่อให้มันแตกยอดออกหลายๆ อันนี้ก็คือต้นผักขานะจ๊ะ ที่อยู่ตรงนี้ นี่ ต่อไปก็จะเป็นนี่ค่ะ อันนี้คือต้นบักแข้งเนาะค่ะ หรือว่ามะเขือพวงเนาะ คือถามว่าหลายบ่ ถามมันเพิ่นออกพร้อมกัน มันก็หลายล่ะจ้ะ เพราะว่าต้นมัน คือมันก็แต่ดอกก็หลายอยู่จ้ะ นี่จ้ะ พี่น้องเบิ่ง นี่ล่ะก็มีลามมานี่ อันนี้เพิ่นเกิดเองเด้อจ้ะ คือแต่กี้มันมีแค่พุ่มนี่เนาะ บัดนี้มันก็ยาวออกมาพี้ แบบว่าเหมือนเม็ดหรือเหมือนจั่งใดบุ มันเบี้ยมันเกิดมาจั่งซี้ มันก็มาเกิดอยู่พี้ อันนี้ก็เป็นอีกพุ่มหนึ่งจ้ะ แล้วก็อันต้นข้างๆ กันนั่นเป็นต้นชมพู่เด้อจ้ะ หากเทื่อแรกสาวโบว่าแม่นเพิ่น อันเพิ่นเหี่ยวแห้งลงแหม สาวโบว่าคิดว่าน่าจะบ่ยังแล้วพะนะ แต่ว่ามันก็มีบางส่วนที่เพิ่นก็ยังเกิด อันนี้คือพุ่มบักแข้งเนาะจ้ะ นี่จ้ะ มันก็หลายอยู่จ้ะ ถามว่าหลาย ถามว่ามันใหญ่พร้อมกัน เก็บพร้อมกันนั่น มันพอได้ขายพุ้นล่ะจ้ะ แต่ว่าหมู่สาวโบขายบ่เป็นดอก มีแต่แบ่งให้คนเอาไปกินจ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็ยาวไปนี่ ถามว่ายาวไปนี่ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งเด้อจ้ะ นี่ คือมีประมาณสามพุ่มหลักๆ จ้ะ นี่ อันนี้ก็อีกพุ่มหนึ่งจ้ะ ซึ่งสาวโบก็เลยแบบว่า มันก็ คือถามว่าหลาย มันก็พอได้เก็บ แบ่งผู้นั้นแบ่งผู้นี้อยู่จ้ะ อันนี้คือพุ่มบักแข้งเนาะจ้ะ ที่ว่ามันยัง จังหนึ่งสาวโบคิดว่าสาวโบอยากตัดออกจักหน่อย แบบตัดแบบตัดถิ่มแหม เพราะว่ามันหลายโพดแล้ว อันแม่ก็ว่า อันอย่าไปหาตัดเด้อพะนะ มื้อวานสาวโบไปเล่นนำหมู่บัดนี้แม่ว่า อันต้นบักแข้งอย่าไปหาตัดมันเด้อพะนะ เพิ่นว่า สาวโบก็เลยโอเค โอเค ก็จ่งไว้ล่ะจ้ะ เดี๋ยวนี้ บัดมื้อนี้น่าจะได้ตัดผักขาจ้ะ เพราะว่ายอดผักขาออกหลาย นี่จ้ะ ว่างๆ ก็มาเล่นหาสาวโบได้เด้อจ้า สาวโบก็อยู่นี่ อยู่บ่ไกลบ่ไกลดอกจ้า อยู่ร้อยเอ็ดนี่ล่ะ แต่กี้ก็เดินทางดีอยู่ เดี๋ยวนี้หากบ่ค่อยได้ไป อันนี้ก็เป็นบักม่วง บักม่วงนี่ก็แม่นเกิดเองเด้อจ้าพี่น้อง นี่ อยู่ข้างบ้านสาวโบนี่ล่ะ อันนี้ก็เกิดเอง อย่างพุ่มนี่นี่ก็เกิดเอง อันนี้ก็เกิดเอง บักฮุ่งนี่ก็เกิดเองแม่จ้ะนี่ เห็นสาวโบนี่ อันแนวปลูกเพิ่นบ่ค่อยได้กินปานใดดอกจ้า ต้องปลูก ต้องเกิดเองนี่ล่ะจั่งได้กิน สาวโบก็เอาสวนบักแข้งกับผักขามาให้เบิ่งจ้า มื้อนี้จ้า